เอาละครับผมวันน right, yes. ี้นะครับผมทุกคนพี่เสือเนี่ยจะพาทุกคนเนี拜拜่ยไปขึ้นภูกระดึงนะครับผมและวันนี้พี่เสือนะครับก็ได้เดินทางไปกับน้องมุกสองคนนะครับเพื่อที่จะไปพิชิตภูกระดึงนะครับผมและภูกระดึงเนี่ยเขาบอกว่ามันหนาวแล้วมันโขดมากสุดๆนะครับผมใครเนี่ยที่อยากจะไปพิชิตภูกระดึงนะครับผม ้ามพลาดสําหรับคลิปนี้เลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับบอกเลยเป็นการระจนภัยขึ้นไปพิชิตปูกระดึงด้วยชาเลนจ์ที่แบบไม่ได้นอนพักผ่อนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาท้าพิสูจน์นะครับว่ามันจะโคตรมันฮา,าหรือเปล่าหรือว่าจะทรหดสุดๆนะครับผมเพราะว่าเป็นการขึ้นทางชันเนินที่สูงมากเอาละครับวันนี้นะครับมันจะขึ้นยากจริงๆทรหดจริงๆ โจริงๆอย่างที่ใครๆเขาบอกกันไว้ไหมนะครับทุกคนไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา9ก้าโมงเช้าเลยนะครับที่เสียก็ท้ายแล้วก็ต้องแล้วลูกค่าแลมีหมูหา่าแทนเอ,อ้ยมุกๆๆมุกมุกมุกข่ามุกข่าครับ คือเรามาถึงประมาณตีสองนะครับได้คิวที่ห้าสิบสองแล้วก็แบ่งกันไปจองเพราะว่าเราบอกินเข้ามาเนาะไม่รู้ว่ามาเที่ยวหรือมาลำบากตีแรกก็สุดท้ายวันนี้พี่เสือไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะครับเพราะว่ามันลำบากก็เลยใช้เป็นมือถือนะเนี่ยลาเตียวเขามาว่าเดือนนะมาตั้งแต่ตีสี่อ่ใช่มาถึงนี่คือม,มาเข้าข้างหน้าด่านตีหนึ่งห้าสิบแล้ต้องขึ้นเก้ากิโลเท่าทีด่ดูนะครับคือเก้ากิโลและก็ต้องไปลุน้นเต็นท์ด้วยเพราะว่า เต็นที่เสือเนี่ยหนัก15กิโลนะก็เลยไม่เอาขึ้นไปเออเป็นเต็นใหญ่โอเคเดินต่อก่อนนี่ครั้งหนึ่งในชีวิตขอพิชิตภูกระดึงแล้วก็จะไม่ใหม่เลยหรือเปล่ามาไหมเป็นนักกล้ามอ่ะลงไปเป็นนักกล้ามถ่ายไวแต่จะไหวมากถ่ายไว้นะครับ9กิโลนี่ยังไม่เริ่มเลยสักนิด1กิโลตอนนี้ก็อยู่ที่ป้ายมานพิชิตภูกระดึง ขอพี่ชิดโอเคพร้อมยังเราไปเดินเกษตรปะ่ะวันนี้เราก็เริ่มเดินขึ้นแล้วนะครับโอ้ลูกหาบวาไงกีนครับทุกคนทางก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาเรื่องอยู่นะอันนี้แค่เริ่มต้นนะครับนี่โอ้โหมาจนพายจริงๆใครที่อยากมานะครับมาเลยร่างกายจะได้แข็งแรง ไม้เท้าเลยปกติเขาจะไม้เท้าใช่เราไม่มีไม้เท้าเลยุยทุกคนดูดิเฮ้ยเห็นปะโอ้โหแล้วกระเป๋าผมอะเกินสิบโลนะ่โอ้โหกลับเถอะกลับกลับกลับไปอย่ายอไปไหน โอเคทุกคนก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตลอดนะครับเพราะเราใช้มือถือนะเราต้องเดินไปเรื่อยนะครับแต่ว่าถ้าเจออะไรที่พลิกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะเออพลิกๆนะแต่ไม่ได้เผ็ดไม่ไดพ้พลิกเฮ้ค <c oughs> นู่นเราต้องไปนู่นแล้วกันตำบลปูกกระดอย ผมจะบอกเลยที่เหนื่อยอะ่ะเพราะเราแบกของขึ้นมาเองเว้ยเนี่ยผมปวดแล้วเนี่ยคือกระป๋อมันผมมันหนักอะ่ะหาวิธีก่อนสดจรงสดมากสดมากจริงทำใจก่อนขอทำใจก่อน La ตอนนี้เราขึ้นยังไม่ถึง20%เลยครับถ้าใครจะมาขึ้นนะครับจต่รุนาอย่า,อาของมาเยอะ <laughs> เออ <laughs> เพราะว่าถ้า <laughs> เกิดว,ว่ากระเป๋าหนักอะแต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าดีๆที่แบบไม่ให้มันเจ็บบ่ามันก็โอเคนะแล้วก็เตรียมตัวเรื่องร่างกายดีๆก็น่าจะก็ถือเลย <laughs> เพราะว่า <laughs> สถานที่ขึ้นอะ <laughs> มันเ <laughs> นี่ครับมันขึ้นแบบขึ้นไปเรื่อยๆอตลอดทางเลย ก็คือขึ้นชันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยงั้นต้องเตรียมเรื่องน่องมาดีๆครับเล้นขามาเยอะเลยตอนแรกตั้งใจว่าจะเดินกันสองคนนะครับเดินแบบไม่มีอะไรเลยนะเราแบบเนี้ยเราติดแท็กอะไรทุกอย่างมหมดเลยเราจะถือแค่กระเป๋าใบเดียวแปลว่าของกินกับน้ำมาเลยเงี้ยมันไม่หนักสุดท้ายสุดท้ายคือได้หมดเลยไม่ได้มาเอา,าแค่เต็นท์แล้วก็ที่เป่าลมนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆแล้วก็เดินไปพักไปอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราถึงจุดพักจุดแรกนะทุกคนจะตาย ปวดมากเลยปวดหนบ่าเดี๋ยวเราจะไปเอาแตงโมแตงโมขายไงครับ1สิบบาทลูกสิบบาทอีกชิ้นอยู่หางแดงอยู่เอาสองชิ้นมาแล้วแตงโมจิงตลาดเอาสีไหนเอาสีเหลืองเอาสีเอาสีแดงเขาว่าแตงโมที่นี่ตอนนี้เราก็ถึงที่ สหงแยกนะครับผมทุกคนนี่มาถึงงานแล้วแหละหลับเพราะว่าไม่ได้นอนมาเลยนี่ครับนี่ือสูดมากอยากให้ดูวิวอยากให้ดูวิวทุกคนคือตอนเนี้ยสบายหน่อยนะทุกคนก็คือมันจะไม่ชันแบบเมื่อกี้แล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยกะโหดร้ายขนาดไหนอันนี้โหดร้ายที่สุดอะมันไม่ใช่เส้นทางเวยมันคือกระเป๋านี่ ถ้าลูกถามดูอยู่นะครับผมให้กิโลละ90ทักผมมาด่วนะ <laughs> เออ ก็จะมีที่พักอีกนะครับไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วปวดตรงนี้มากปวดระบมเหมือนเด้แต่ว่าจุดสูงสุดนะครับที่เราจะไปที่กลางเต็นท์เนี่ยจะมีหมูกระเทาะนะครับเดี๋ยวเราจะมากินของก่อนนะครับหิวจัดกองครับต้องเดินได้หรออ๋อเชื่อเดินไม่ขานม่อหวแล้วขาตอนเนี้ยเหมือนขาหายไปแล้วอ่ะนี่คืออะไรครับขัดมาม่าที่มา ไม่ <Okay. S 2> พี่จจะจไว้จะไปหาอะไรกินอีกแต่ตอนนี้แบตจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวขอไปเจอกันอีกทีคือตอนถึงข้างบนแล้วก็ตะกินหมัวทากันว่าหัวถ้าบนภูกระดึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกับไปเที่ยวเดินเหมือนเดิมตามจุดต่างๆนะครับผม,มนี่ไ ถึงมันได้สุดท้ายแล้วใช้เวลาประมาณ7-8ชั่วโมงเพราะว่าเหนื่อยด้วยคนของเยอะจะถึงมาได้สุดท้ายแล้วจะให้ดูนะทุกคนครับมีคนบอกว่าอีก400เมตรเมตรแต่ผมขึ้นมายัางไกลดูข้างบน จริงๆมันควรจะถึงแล้วนะ400เมตรโอ้โคนเหนื่อยอะ่ะดูปีหน้าเที่ยวที่ <c oughs> พูอะไรดีพ <c oughs> ูสอยดาวพ <c oughs> ูสอยดาวนี่คือในงานวัดนะทีท <c oughs> ุกคนครับถ้าจะมานะขึ้นตัวเปล่าดีสุดเลยผมบอกเลยขึ้นตัวเป่าดีสุดยกเว้นคนที่แบบว่าเออออกกาลังกายมาเป็นประจาหนักๆแบบเล่นทุกส่วนของร่างกายอะ่ะเอาเลยแบกเนี่ยมาเป็นลูกหาดด้วย <c oughs> ผมออกกันแต่9ก้าโมงคึ่งตอนนี้5้าโมงเย็นยังไม่ถึงนะครับเหลืออีกประมาณ3โล3โลจะเป็นเรียกว่าทางเรียบที่เออโอเคโอเคหน่อยจริงๆอะ่ะผมไม่ได้นอนนะครับแล้วก็เราก็ไปอยู่ที่ซัมแรกนะครับซัมแฮวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ย<ะ>เออซัมแ,แรกซัมแฮกซัมแรกเนี่ยคือหลับประมาณ2ชั่วโมงอะ่ะ <laughs> เออเราออกจากซัมแรกอะ่ะ <laughs> เที่ยงเลยนะจำได้เลยประมาณเที่ยง <laughs> โอเคครับผมทุก <laughs> <ๆ>คนเดี๋ยวไปเดินกันต่อ ก้ามขาเป็นมัดมัด,มดอ,อันนี้เราถึงจริงปหะเนี่ยถึงทางเรียบเอ้าจริงว่ตาถ่ายรูปกัน,น,นต้นสีแดงทุกคนโอ้ต,ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ถึงทางเรียบแล้วที่จะเดินไปสามกิโลอุ้ยใครเดือดอุ้ยผู้สาว ไฟสองแม่ขาวจุวไฟอะไรสองนี่นะครับเราก็ถึงทางเรียนนะครับตอนนี้เราไม่มีกระเป๋าแล้วทุกคนเราไปขอพี่ที่เป็นลูกหาบนะครับที่เขามีรถเข็นหรอวะพี่เขาฝากหน่อยพี่คิดเท่าไหร่คิดเลยพี่เขาผมก็เลยบอกว่าไฟของปวดท้องเปนครับช่วยหน่อยพี่เขาก็เลยช่วยนะครับกระเป๋าสี่ห้าใบนะผมก็เลยถือมาแค่ใบเดียวตอนนี้แบบเบาๆเลยนะอันนี้เป็นถุงนะครับถุงนอนเดินมาเรื่อยๆแต่อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศดูดิสวยมาก ยตโมโอ้โ,อโหโลโก้พี่เต๋อมาแล้วสวยมากทุกคนน่าผมเองโอ้โหไปเดี๋ยวเราจะไปทำการกินหมูกระเทะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็สรุปได้ว่ามันคอรงหดและโหดมากจริงๆนะครับผมเราใช้เวลาการเดินทางขึ้นภูกระดึงเนี่ยข้าขึ้นกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพี่เสือเนี่ยไม่ได้นอนพักผ่อนนะครับและร่างกายเนี่ยไม่ได้ฟิตมาดีพอที่จะเดินเอาเดินเอาขึ้นเอาขึ้นเอาได้นะครับผมทุกคนและบรรยากาศข้างบนยอดภูเนี่ยก็ค่อนข้างดีและเย็นมากๆนะ กระทะมากมายนะครับผมของกินเนี่ยมีเยอะแต่ที่ขาดแคลนเลยคือจะเป็นน้ําเปล่าครับทุกคนใครที่จะมานะครับผมเตรียมพร้อมกันให้ดีดครับผมทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เสือด้วยนะครับผมเพื่อที่จะรับชมในทริปต่อไปกันนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ